นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของข้อมูลสารสนเทศที่มีความจำเป็นและมีความสำคัญนะครับในเรื่องของที่เราจะดำเนินการในเรื่องการตอบในเรื่องของข้อมูลโดยเฉพาะโรงเรียนคุณภาพหรือทางด้านของข้อมูลเด็กนักเรียนหรือรายชั้นต่างๆนะครับ
ค่ะ ก็ประเด็นหลักเลยที่ท่านฝากนะก็ฝากท่านผู้อำนวยการเขตในเรื่องของ ดี แอล ที วี นะคะให้ท่านกลับไปสำรวจที่โรงเรียน แต่ละโรงเรียนของท่านว่ามีห้องไหนที่ปริมาณของทีวีที่อยู่ในห้องนะคะเกินหนึ่งเครื่อง และเกินหนึ่งเครื่องด้วยสาเหตุของอะไร ท่านต้องมีข้อมูลที่จะตอบได้ อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของการอ่าน ซึ่งท่านให้ความสำคัญมากใช่ไหมคะ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการอ่านออกเขียนได้นะครับซึ่งท่านฝากในเรื่องของนวัตกรรมที่เราจะต้องดำเนินการในเรื่องของคลิป ที่จะต้องดำเนินการนะครับว่าเออมีการขับเคลื่อนอย่างไรมีทางด้านของนวัตกรรมนะครับที่ใช้นะครับเพราะมีความสำคัญมากนะครับในเรื่องของนโยบายตรงจุดนี้นะครับ
อย่าลืมการบ้านของท่านเลขาหนึ่งเรื่องนะคะทำคลิปไม่เกินห้านาทีในประเด็นของประเด็นที่มีปัญหาแล้วกลุ่มท่านได้ดำเนินการในการที่จะหาแนวทางแก้ไขอย่างไรมีนวัตกรรมแบบไหนบ้างนะคะโดยแต่ละกลุ่มจะต้องทำเป็นคลิปนะแล้วก็นำส่งไปที่ข้อมูลซึ่งท่านเลขาได้แจ้งพวกเราไปแล้วนะคะ
ครับแต่เชื่อว่าทุกท่านคงได้พูดคุยกันแล้วและได้เตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการจัดทำคลิปที่ไม่เกินห้านาทีนะครับ
ค่ะพอตื่นเต้นจากท่านเลขาสพทแล้วนะคะก็มาถึงอีกกิจกรรมหนึ่งที่ถือว่าสำคัญมากนั่นคือเทคนิคการประชุมอย่างมีประสิทธิภาพโดยท่านผู้อำนวยการเอกลักษณ์ท่านผู้อำนวยการกัลยานะคะทั้งสองท่าน
ครับเพราะมีความจำเป็นนะครับในเรื่องการประชุมเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตเนี่ยจะต้องเป็นประธาน หรือในในในกรณีของการประชุมอกคสเขตพื้นที่เราจะต้องเป็นเลขานุการเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการการดำเนินการต่างๆจะต้องมีการวางแผนนะครับ
ค่ะ เขาบอกว่าอะไรนะคะสี่สร้างอันดับแรกก็คือเขาเรียกว่าต้องเตรียมให้พร้อมพอเตรียมให้พร้อมเสร็จแล้วเนี่ยก็คือต้องสร้างความเข้าใจถ้าผู้นำเสนอไม่เข้าใจในสิ่งที่จะนำเสนอก็เป็นสิ่งยากที่จะทำให้องค์คณะในอกคสนั้นสามารถจะลงมตินะคะตัวต่อไปก็คือการมีส่วนร่วมนะการมีส่วนร่วมขององค์คณะทุกส่วนเลยและสุดท้ายที่สุดนะคะนอกจากการมีส่วนร่วมแล้วเนี่ยก็คือในส่วนของการที่จะ มีความสุขในการอบรมด้วยตัวนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยท่านดรเอกวัฒน์ท่านย้ำว่าในการประชุมอหนึ่งครั้งเนี่ยท่านจะต้องประชุมอย่างน้อยประมาณ สี่ถึงห้า รอบมาก่อนนะคะเพื่อจะเตรียมทั้งเอกสารเตรียมทั้งการนำเสนอด้วยนะคะ
ครับและที่สำคัญท่านให้ให้ ความสำคัญในเรื่องของการเป็นประธานว่าจะต้องมีการ
กลเม็ด อืม
เช็คนะครับโดยเฉพาะยิ่งยิ่งในเรื่องของว่ามีเข้าผู้มาประชุมกี่รายนะครับหรือผู้ไม่มาประชุมนะครับหรือผู้เข้าร่วมนี่คือส่วนหนึ่งที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการ
อืม
ที่เราจะเป็นประธานในที่ประชุมนะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดำเนินการนะครับ
อืม ค่ะ แล้วถ้าเราสามารถนำระบบของฐานข้อมูลใน e-meeting นะคะเป็นการสื่อสารที่ทางกคสได้มาสร้างความเข้าใจให้กับเราและส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็เอาระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพในการประชุมออนไซต์เชื่อมั่นได้ว่าท่านผู้บริหารนะคะจะมีความมั่นใจและการดำเนินการประชุมนั้นจะต้องเป็นไปด้วยความสำเร็จแน่นอนท่านให้ทริคอันหนึ่งไว้ว่าฟังมากๆนะคะฟังมากๆพูดให้น้อยอย่างเช่นว่าถ้าที่ประชุมบอกว่าเตรียมจะบอกว่ามติเนี่ยเตรียมจะยอมรับและท่านอย่าไปเสนอข้อมูลใดๆเพิ่มเด็ดขาดไม่งั้นมติอาจจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเมื่อมีท่านเห็นชอบ
อ่า
อนุมัติแล้วนะครับเพราะนั้น
อ่าทันทีเลย
จบเรียบร้อยนะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับใน
อ่า อ่าต้องรีบพับ
พับทันทีนะครับ
พับทันทีนะคะ
ในส่วนของ e-meeting นะครับเพราะฉะนั้นผู้บริหารนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญเพราะท่านเน้นย้ำเสมอว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ท่านจะไปนำเสนออะไรต่างๆท่านจะต้องนำทางด้านของ
อืม
iPad นะครับเพื่อที่จะไปนำเสนอนำเรียนให้ท่านได้รับทราบในเรื่องการทำงานหรือต่อไปการประชุมเนี่ยท่านเน้นเสมอว่า งดกระดาษนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนนะครับก็ต้องฝากทุกท่านนะครับในเรื่องการดำเนินการตรงนี้นะครับในเรื่องของ e-meeting ด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้ก็จะเห็นว่ารูปแบบการอบรมเปลี่ยนไปหลายอย่างพยายามลดกระดาษนะคะเพื่อให้ท่านสามารถใช้ในเรื่องของโทรศัพท์แท็บเล็ตให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นตัวนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ถือว่าหลายท่านร้อยละแปดสิบเนี่ยท่านมีความพร้อมในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะแต่ยังมีบางส่วนเราก็เรียนรู้ด้วยกันเมื่อเรานั่งเป็นกลุ่มเราก็สามารถแชร์องค์ความรู้ตรงนี้ได้นะคะหลังจากนั้นมาถึงช่วงค่ำค่ะเป็นไงคะได้พักไหมคะช่วงค่ำ
บรรยากาศช่วงค่ำเนี่ยมีความสนุกสนานนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของ
ถ้างั้นเราต้องดูก่อนว่าเรายืนถูกหรือเปล่านะคะ
บุคลิกภาพ เอ๊ะเราจะต้องยืนอย่างไรนะครับ
อ่า
ในเรื่องของ สิบสองนาฬิกา
ค่ะ
หรือว่า
บ่ายสอง
บ่ายสองหรือ สิบนาฬิกาเพราะฉะนั้นอยู่ที่ในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพนี่แหละนะครับ
แต่ที่สังเกตเมื่อวานนะคะท่านวิทยากรบอกว่าร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ผู้บริหารที่มาอบรมณวันนี้มาดดีบุคลิกเด่นแต่ที่ต้องเน้นคือเน้นในเรื่องขององค์ความรู้ให้ท่านอีกนิดหนึ่งนอกนั้นท่านมีความพร้อมสมบูรณ์แบบตรงนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆทุกท่านที่มายืนอยู่ด้านหน้าตอนช่วงที่ท่านวิทยากรให้ปฏิบัตินั้นท่านทำได้ดีเยี่ยมนะคะก็ต้องขอชื่นชม
ในหลายวันนี้ในหลายๆท่านนะครับ
ค่ะ
พัฒนาบุคลิกภาพอย่างดีแล้วนะครับเราจะเห็นว่าท่านเนี่ยมีความมั่นใจ ความมั่นใจเนี่ยจะบ่งบอกในเรื่องของบุคลิกภาพของเราเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนอกจาก
อืม
เราได้รับความรู้ในเรื่องของการแต่งกายเรื่องบุคลิกภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเกี่ยวพันกันทั้งหมดเลยเพราะผู้บริหารเนี่ยท่านผู้อำนวยการสำนักสำนักงานเขตเนี่ยจะเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบเพราะว่าเราอยู่
ค่ะ อืมใช่
ข้างหน้าเขา ท่านรองหรือคุณครูเนี่ยก็จะได้ดูนะครับดูว่าท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตเป็นอย่างไรมี บุคลิกเป็นอย่างไรนะครับ
ท่านบอกถ้าจิบไวน์ใช่ไหมคะจิบไวน์เนี่ยกินไวน์แบบคนไทยเนี่ยเขาเรียกว่ากินกินเพื่อความอร่อยก็จะลืมว่าถ้าเมาแล้วต้องเป็นยังไง เมื่อวานท่านเลขาบอกคำหนึ่งเมาแบบผอ.เขตต้องทำยังไงคะ
อ๋อ เมาแบบผอ.เขตหลายๆท่านน่าจะทำกันอยู่นะไม่รู้จะไปนอนที่ไหนกันดีนะเพราะนั้นนี่คือ
เมาแบบผอ.เขตห้ามนอนที่บ้านใช่ไหมคะ
อ่านั่นแหละเพราะนั้นท่านต้องต้องปฏิบัติตามนะนี่คือส่วนหนึ่งที่เมาแบบท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตทีนี้เวลาดื่มดื่มไวน์เหมือนกันที่ท่านบอกว่าโอ้ให้มาแล้วไม่ใช่ยก
ค่ะ
ยกหมดเลยยกหมดแก้วอะไรเงี้ย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทริคต่างๆที่เราได้ได้เรียนรู้นะครับ
แต่เมื่อวานท่านส่งคลิปให้ประมาณ เจ็ดถึงแปด คลิปนะคะในในคลิปตัวนั้นเนี่ยไม่ขออภัยไม่ใช่คลิปเป็นไฟล์นะไฟล์ที่อยู่ใน ไลน์กลุ่มท่านวิทยากรไม่ได้นำเสนอบนเวทีทั้งหมดดังนั้นฝากทุกท่านได้เข้าไปดูนิดนึงก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการแต่งตัวของท่านสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเสื้อผ้าไปจนถึงรองเท้าที่ท่านแนะนำว่ารองเท้าแก้วจริงๆก็สวยก็ดีใช้ได้แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปตรงนี้ท่านก็แนะนำทริคให้เพิ่มเติมนะคะรองเท้าสุภาพบุรุษควรเป็นแบบมีสาย
มี
ใช่ไหมคะอ่าเพื่อความเรียบร้อย
ครับ ที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเชือกนะครับ
มีเชือกค่ะ
ที่ต้องต้องผูกเพราะว่าใช้ได้ทุก ทุกเครื่องแบบนะครับที่สำคัญนะครับท่านก็เน้นย้ำนะ
แสดงว่า นอกจากดูดีแล้วก็เน้นความประหยัดให้เราด้วยนะคะเสื้อสีขาวนี่ซื้อครั้งละห้าตัวได้เลย
อ่าใช่ครับ อ่าตอนนี้กำลังขายอยู่นะข้างล่างเนี่ยท่านบอกว่าซื้อทีละห้าตัวเลยท่านลงไปท่านจะเห็นนะนี่ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะว่าร้านค้าเนี่ยมีข้างล่างด้วยนะครับตอนนี้กำลังกำลังขายอยู่ในส่วนของของเสื้อผ้านะเสื้อผ้าหน้าผมทุกคนก็จะต้องดูด้วยนะครับ
ค่ะก็ท้ายที่สุดตอนก่อนจะปิดเมื่อวานนะคะก็ทีมวัดผลได้มาฝากย้ำนะคะฝากย้ำในเรื่องของการส่งไฟล์งานนะคะคอนเซปต์ของการส่งไฟล์งานใบงานนะคะคอนเซปต์คือท่านดรสังคมได้ส่งเข้าไปในไลน์ว่าควรจะมีคอนเซปต์ประมาณสามส่วนส่วนที่หนึ่งคือ I like ท่านชอบหรือประทับใจอะไรส่วนที่สอง I learn สรุปองค์ความรู้ที่ท่านได้รับนะคะแล้วก็ส่วนที่สามก็คือ I will อนาคตที่ท่านจะนำไปใช้พัฒนาตนเองอย่างไรพัฒนาหน่วยงานอย่างไรดังนั้นคอนเซปต์อย่าฟังแล้วเขียนตามวิทยากรไปเป็นบรรทัดตามทุกคำที่ท่านพูดไม่ได้นะคะตอนนี้เราต้องการคอนเซปต์สั้นๆเพื่อให้ท่านวิทยากรได้อ่านเพื่อดูคอนเซปต์ของพวกเรานะคะแล้วก็ฝากทีมวิชาการนะท่านช่วยตรวจใน ใบส่งงานของสมาชิกด้วยว่าแต่ละกลุ่มส่งครบหรือไม่และส่งส่งถูกวิชาหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ฝากนะคะค่ะในช่วงท้ายก็จะขออนุญาตได้นำเรียนท่านเ, เรียนเชิญท่านวิทยากรพี่เลี้ยงของกลุ่มที่แปดนะคะท่านได้มาถอดประสบการณ์แลกเปลี่ยนแล้วก็เสริมเติมเต็มให้กับพวกเราด้วยนะคะ ค่ะในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือท่านวิทยากรพี่เลี้ยงของกลุ่มที่แปดนะคะท่านผู้อำนวยการพยมนะคะท่านได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพวกเราด้วยนะคะ ท่านเป็นวิทยากรที่น่ารักนะคะแล้วก็ดูแลใส่ใจพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้อำนวยการเขต ที่เคารพทุกคนนะครับ ก็ รู้สึกดีใจนะฮะที่ได้ มีโอกาสมา พูดคุยกับพวกเรา ห่วงเวลาสั้นๆนะครับ เ เมื่อวานนี้นะตอนที่ท่านเลขาธิการกบถเป็นวิทยากร ผมเห็นพวกเรานั่ง ฟังกันแบบเครียดนะใครใครไม่เครียดมั้งครับเมื่อวานนี้ มีไหมครับ ท่านเลขาเดินไปโต๊ะไหนก็ รู้สึกจะนั่งตัวตรงดิ่งกันเลยนะฮะ กลัวกลัวท่านจะยื่นไมค์ให้ใช่ไหม ครับ ผมนั่งวิเคราะห์ดูอยู่นะครับ ว่า ทำไมพวกเราจึงเครียด นะจึงเครียดมาก กลัวท่านเลขาจะถาม ผมว่าสาเหตุสำคัญก็คือ พวกเราขาดข้อมูลสารสนเทศที่ดี นะครับ ขาดข้อมูลสารสนเทศที่ดีทั้งทั้งที่พวกเราอยู่ที่เขตเนี่ยเราก็ทำงานกันเยอะแยะเลย แต่พอมาออกนอกเขตมาเนี่ย เราไม่ไม่ได้พกพาข้อมูลสารสนเทศมาเลย เนื่องจากว่า ตอนที่เราอยู่เขตนั้นเราเป็นผู้อำนวยการเขต เราก็ได้แต่ สั่งให้ท่านรองสั่งให้ผู้อำนวยการกลุ่มและบุคลากร ทำทำทำ เรื่องนู้นนี่นั่น ตามนโยบายตาม ควิกวินอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วพวกเราทำแต่เราไม่ได้ทำเอง นะครับเราไม่ทำเองเราจึงตอบไม่ได้ นะข้อมูลสารสนเทศก็ไม่มี ขั้นตอนวิธีการปฏิบัติก็จำไม่ได้ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ ขอเรียนนะครับว่า เราเป็นผู้อำนวยการเขตเนี่ย นะ ในเรื่องของงานนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการก็ดี นโยบายของสพทก็ดี นโยบายของจังหวัดก็ดีเนี่ย เราต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง อันดับแรกเลยนะครับ คือท่านจะต้องลงมา กำกับหรือว่าลงมาดำเนินการด้วยตนเอง นะด้วยตนเองนะครับ ตอนเรามอบงานให้กับรองเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าเรามอบฟังก์ชันนู่นนี่นั่นให้กับรอง ยกเว้นงานนโยบายใช่ไหมฮะงานนโยบายนี่ผอ.เขตต้องทำเองแต่เวลาปฏิบัติเนี่ยเราก็ยังมอบให้รองทำ เพราะฉะนั้นพอลองทำมันก็มีแกปช่องว่างอยู่ที่เราอาจจะยังไม่รู้หมด นะรู้ไม่หมด นะก็ตรงนี้ก็ทำให้เป็นจุดอ่อนของพวกเรา นะเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนว่า เราเป็นผู้อำนวยการเนี่ยเรื่องนี้ต้องลงมาทำด้วยตนเองนะครับแล้วเราก็จะมีข้อมูลไปที่ไหนก็สามารถตอบ คำถามได้ตลอด อันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับพวกเราการประชุมจะได้ไม่เครียดนะ นะครับ เช่นเดียวกันเมื่อการประชุมที่จังหวัดน่านก็เห็นนะครับผู้อำนวยการเขตหลายท่านแม้ตั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ นะก็ตอบไม่ได้เหมือนกันหมด นะก็เกิดจากสาเหตุนี้แหละ นะครับก็ขอฝากพวกเรานะ ว่าเราจะต้องลงมากำกับหรือว่าดำเนินการด้วยตนเองนั่งหัวโต๊ะเองแล้วทุกอย่างท่านจะตอบได้นะครับก็ ขอฝากพวกเราในฐานะที่ผมเองนะก็ เป็นผอเขตมาตอนนี้ก็ปีที่สิบแล้ว นะอีกแปดเดือนก็จะเกษียณแล้ว นะครับก็เป็นรุ่นพี่ของพวกเรานะ ก็ได้มีโอกาส ทำงานในตำแหน่งผอเขตมายาวนานพอสมควร นะครับก็ อีกบทบาทหนึ่งนะที่ผม ได้รับมอบหมายจากท่านเลขาเมื่อวานนี้ นะผมเองในฐานะที่เป็น นายกสมาคม ผู้บริหารเขตพื้นที่ แห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่ง บทบาทหน้าที่ เรา มีหน้าที่ที่จะดูแล ในเรื่องของสวัสดิการหรือความเป็นอยู่ ของพวกเราของผอเขตรองผอเขตเนี่ย นะรวมทั้งในเรื่องของการ รวมกำลังในการที่จะ ต่อสู้ กับ การต่อสู้ในเรื่องของกฎหมายหรือว่าโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ คงจะต้องช่วยกันนะครับผมขอฝากพวกเราว่า ในในขณะที่เราดูแลเขตของเราแล้วเนี่ย เราต้องดูแลองค์กรของเราด้วยองค์กรผอเขตเนี่ยซึ่งในโอกาสข้างหน้าเนี่ย ปีหน้าหรือปีต่อๆไปเนี่ย นะครับ การปฏิรูปการศึกษา ยังต้องเดินต่อไป พระราชบัญญัติการศึกษาก็จะมีการปรับมีการแก้ การยกร่างขึ้นมาใหม่ วันนั้นน่ะเราไม่รู้ว่า เพราะเขตพื้นที่เรายังจะอยู่หรือไม่อย่างไร นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราต้องรวมกันเป็นหนึ่งให้ได้นะครับวันนี้เรามีชมรม มีสมาคมอยู่หลายที่ ไม่ว่าจะเป็นชมรมผู้อำนวยการเขตแห่งประเทศไทย สมาคมผู้อำนวยการเขต แห่งประเทศไทย สมาคมผอ.เขตมัธยม แห่งประเทศไทย และ สมาคมผู้บริหารเขตพื้นที่แห่งประเทศไทยเนี่ย เรามีเราเป็นองค์กรที่จะร่วมไม้ร่วมมือกัน นะที่จะช่วยกันผลักดันกฎหมายเพื่อให้พวกเรายังคงอยู่และเจริญก้าวหน้าต่อไป นะครับก็ขอเรียนพวกเราว่า เรานอกจากเราดูแลเขตพื้นที่ของเราแล้วเนี่ยก็ขอให้มาช่วยเหลือส่วนรวม ในนามของสมาคมต่างๆเนี่ยอยากเอ่ยขอให้ร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง นะครับเข้มแข็งเพื่อที่จะเป็นพลังในการที่จะต่อสู้เรื่องใดๆที่เกิดขึ้น นะ ผมเองเนี่ยก็จะอยู่กับพวกเรา ในตำแหน่งผอ.เขตเนี่ยหรือว่านายกสมาคมเนี่ยอีก เจ็ดแปด เดือน นะ ถึงตอนนั้นผมก็ต้องโบกมือลานะทีนี้พวกเรายังอยู่อีกนานนะครับ บางคนเนี่ยอยู่ถึงยี่สิบสองปี บางคนยี่สิบปีสิบกว่าปีก็เยอะ เพราะฉะนั้นพวกเรายังต้องอยู่กับการเปลี่ยนแปลงอีกมากมายเพราะฉะนั้นเราต้องรวมกันเป็นหนึ่งรวมกันให้ได้นะครับถ้ารวมกันไม่ได้เนี่ย นะแล้วก็ เราจะไปต่อสู้กับใครได้ นะครับก็ ข่าวข่าวพวกนี้เราก็ ลองดูนะว่า แท่งอื่นเขาก็พยายามที่จะผลักดันแท่งเขา นะแล้วพวกเราจะอยู่กันอย่างไรทั้งเขตประถมเขตมัธยมเนี่ย ก็ขอฝากพวกเรานะฮะในในนามของ สมาคมผู้บริหารเขตพื้นที่แห่งประเทศไทย รวมทั้งผอ.และรองผอ.เขตด้วยนะครับที่เป็นสมาชิก นะก็ โอกาสนี้ก็ขอให้พวกเรา ได้ตั้งใจ อบรม ครั้งนี้นะ ให้ให้สำเร็จลุล่วงทุกคน นะครับขอให้รักสามัคคีกันในรุ่น แล้วช่วยเหลือกันเป็นเครือข่ายที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับเพื่อที่จะช่วยกันผลักดัน องค์กรเขตพื้นที่ของเราหรือสปท.ของเราให้คงอยู่และเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไปนะครับก็ขอ พูดคุยกับพวกเราไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือแสดงความขอบคุณท่านดรพยอมวงพลูนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่งค่ะกับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะท่านเป็นวิทยากรประจำกลุ่มแปดนะคะในส่วนของกิจกรรม Morning Talk เช้านี้นะคะรับผิดชอบโดยกลุ่มที่แปดก็คงจะขออนุญาตยุติเพียงเท่านี้เพื่อเตรียมการรอในส่วนของทีมรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตจะเข้ามารวมกัน เก้านาฬิกาก็จะเป็นในส่วนของพิธีกรในช่วงนี้มีเวลาเล็กน้อยท่านวิทยากรพี่เลี้ยงอาจจะเข้าพบแต่ละกลุ่มได้ในนามของกลุ่มแปดขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ